สวัสดีฮะ สวัสดีครับทุกท่าน หลังจากที่ทำงานด้านบนนี้นะเสร็จแล้วเหลือเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะตรง มอบตรงอะไรให้เขาทาสีก่อน เดี๋ยวผมจะมาทำหลังนี้ต่อ นี่ครับ ทีมงานผมก็ นี่เดี๋ยวจะไปเชื่อมกัน ที่เอาเหล็กเปขึ้นไปแล้วนะเดี๋ยวจะ ทำการเชื่อมนะครับ อีกคนนึงก็ก่อ เดี๋ยวเตรียมสายไฟก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องเคาะเล็กค่อยๆนี่นะ ปลายมันเห็นบ่ เห็นบ่เส้นน้อยๆนี่ ปลายมันเส้นเห็นบ่ เดี๋ยวเห็นบ่ นี่ โอ้ เดี๋ยวค่อยไป เชื่อมไล่มาแต่ที่ไล่มาแต่ที่
โอเคโอเคไม่ตกลง
โอเคแปลว่าไม่เป็นไร
ไม่ตกลง
โอเคแปลว่าไม่ตกลง โอเคจังไดคือบ่ตกลง
โอเคคือว่าไม่ตกลง
โอเคนะจ๊ะบอก แต่ไม่ตกลงนะจ๊ะ เอ๊เป็นอย่างสัญญาณหัวใจ
ขึ้นเลยเนาะ ขึ้นเลยเนาะ ก็คือเลยเนาะ ก็คือเลยตัวนั้น
ใจปะ
เออเส้นต่างกัน
ใช่เหรอ พูดหน้าตาพอประตูว่า
อืม
บ่ได้ตัด
มันตัดบ่
เออ ตัดออกเป่าออกเลย เห็นเส้นอยู่ป่ะ
เห็นตั้งอยู่
เดี๋ยวอีกเออเอาหัว หัวมันหัวเล็ก ถอยขึ้น หัวเล็กมองเส้นเลย เออ เห็นอยู่ป่ะเส้น เห็นป่ะ โอเคป่ะ
เอาเลย
จัดเลย บันเทิงได้ป่านนี้ ใจแล้วโอ้ย เดี๋ยวจะกดกิน ไปดักสายก่อน ฮะ
ไม่เป็นร้อย ไม่เป็นร้อย
ระวังเด้อคอยสิตัดเหล็กเด้อ อย่ามาแถวนี้เด้อ
ลงลง เดี๋ยวก่อนบ่ได้มายกออกมา
จับก่อน เออยังขาดเอาแป๊บนึง ถือก่อนอย่าเข้า อย่าเข้าบิดอย่าเข้าบิด เอาคือสายหลุด สายหลุดบ่เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเข้าบิด แต่มันบิด สายดินหลุดบ่
จักแล้ว
ไปเบิ่งให้นะ
บ่
เอาคือบ่ติด เกิดอะไรขึ้น แป๊บนึงนะเปลี่ยนดอกก่อน โอ้ ตัวมีไฟเฮ้ย
มันได้สายดินมันเกาะอยู่หั่น
สายรุดบ่เจ้าเบิ่งดู
รุดไปใส่สายตัวไหนรุด
บ่แม่นขอต่อมันพวกนั้นเบิ่งไหม
มีนะบ่มี มันเป็นไรนะเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมบ่
เหมือนเดิม
อ้าว มันคือบ่ติด เกิดอะไรสิ
คือตบๆอยู่นี่
ขยับไหมดูขยับสายดินดู สายรุดอ่ะอันนี้ดิ เราจับไว้ ระวังน้ำตกปึ้ม พอแล้ว เราชาวนาอยู่กับควาย พอเสร็จงานท่าเฮ เราขี่หลังเพื่อลอยเข้าบ้าน ลุดอีกแล้วลุดอีกแล้ว ไอ้ยา ไอ้ยา โอเคนะครับ ก็ ล่าสุดนะครับ ก็ได้มาทำอีกหนึ่งจุดแล้ว นะก็คือบ้าน อีกหนึ่งหลังเลยนะฮะตอนนี้ก็ก่อกำแพงไปแล้วพี่น้อง ช่างอิฐระดับ ก่อ ทั่วประเทศแล้ว ยกเว้นต่างประเทศยังไม่เคยไปก่อนะครับคนนี้ นู่นก็ช่างฝ้าช่างสี ปูน อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ จะใส่แปรให้เสร็จ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ บาย